ชื่อต้นครับ
พี่ต้นเป็นเจ้าของร้านชื่อว่า
เป็น มาทำไมให้ลูกสาว
ชื่อร้านอะไรครับ
LIBITU ครับ
LIBITU นะฮะตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างครับ
ก็มี โปรแรกก็คือ900 999ครับ
999
ทำทั้งคัน
โอ้พี่แต่ตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าเงามันสวยมันวิ่งมากเลยทำไมพี่ถึงได้ทำเอาพี่เป็นเจ้าของร้านทำไมพี่ไปทำเอง
เพราะว่าใส่ใจรถลูกค้า
แล้วพี่คนรักรถด้วยปะ
ได้ครับ
อ๋อนะ
ตอนนี้ลูกค้าได้แบบได้ดีครับ
อ่าฮะเดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาทำอะไรว่ามาเคลือบไหมเคลือบรองเท้าใหม่ก็ได้อ่า
เขาเรียกว่าตัดต้นข้ามที่ไทยครับ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่คุณประกาศดักมูลพี่ฮะลำลุกนะฮะดัมเบิล อัมลุกนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะได้ติดตามนะครับผลงานนี้นะเป็นผลงานแรกที่ผมมาวันนี้เลยวันแรกเลยแล้วผมประทับใจมากเลยอยากให้เพื่อนๆหลายๆคนนะฮะติดตามเลยที่นี่นะครับชื่อร้าน
LIBITU ครับ
LIBITU นะครับผมนะและลูกสาวทำงานเป็นแอดมินเองด้วย
ได้
นะที่ผมได้รับนะได้รับสายและทำงานในแบบโหสุดยอดยิบเลยครับผมอยากให้ผมดูไปแล้วกันครับเมื่อกี้ผมตัดต่อไปได้บ้างแล้วนะครับก็ขอฝากด้วยครับผมเฮียบอมจ๊กมกนะครับขอฝากทุกคนด้วยครับการันตี